โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ 9NERR นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกคนออกมาด้านนอกอีกแล้วนะฮะ กับบรรยากาศที่ถือว่าแบบอยู่ตรงริมอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาชมกันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเรื่องของเรานะครับ วันนี้เรามากับเจ้านี่เลยฮะ เจ้า Hunter สามห้าศูนย์ ใหม่ของทาง Royal Enfield นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ผมเองเนี่ยก็ถือว่ารอมานาน เพราะว่าสื่อหลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้ไปรีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเราเนี่ยเพิ่งได้มานะฮะวันนี้ก็เลยถือโอกาสทดลองขี่มาจากที่บ้านนะครับ จากกรุงเทพมาที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแชร์แล้วกันว่า ความรู้สึกหลังจากการที่ได้ขี่นะครับแล้วก็จะมารีวิวคร่าวๆว่าผมรู้สึกยังไงกับเจ้า Royal Enfield Hunter สามร้อยห้าสิบ ใหม่คันนี้นะฮะอ่าวันนี้เรามากับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำสวยๆเลยนะครับผมก็ พูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็ออกมาจากกรุงเทพเนาะแถวแถวรังสิตนะครับปทุมประมาณเที่ยงนะก็วันนี้อากาศดีมากไม่ได้ร้อนมากนะครับ แล้วก็มีช่วงมาเนี่ยก็ มีบรรยากาศเย็นๆลมเย็นๆบ้างครึ้มๆนะครับแต่ฝนก็ไม่ได้ตกนะฮะค่อนข้างประทับใจนะครับในเรื่องของทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังต่อจากนี้แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะก็ดูกันให้จบนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซีนะฮะเป็น J Series ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นเดียวกับเจ้า Classic สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ Meteor เลยนะครับ สูบเดียวชักยาวนะครับก็ทำให้ feeling การขับขี่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็ smooth มากๆอาการสั่นเนี่ยผม confirm เลยว่าหายไปอย่างแน่นอนไม่เหมือนพวก Classic ห้าร้อย สมัยดั้งเดิมนะครับแต่คือหลายๆคนก็บอกว่า ไอ้เจ้าสามร้อยห้าสิบของ Royal Enfield เนี่ยมันค่อนข้างแบบไม่คุ้มความแรงเลย ซึ่งผมก็จะเน้นย้ำกับเพื่อนๆเสมอมานะครับว่าเฮ้ยการที่เราจะเลือกรถจากค่ายนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องแบบ ต้องมีความชอบแล้วก็มีความเข้าใจกับเครื่องยนต์ของมันจริงๆนะฮะเรามาขี่รถสไตล์คลาสสิก แล้วก็เป็นสูบเดียวด้วยเนี่ยคือ ความแรงผมบอกตรงว่ามันอาจจะ ไม่ไม่พอใจไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่ถูกใจสายซิ่งนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมเป็นสายชิลนะสายขี่หล่อๆชมวิวอะไรเงี้ยฮะก็ค่อนข้างประทับใจนะเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้มี torque ในย่านความเร็วกลางแล้วก็ปลายนะเพราะว่าเวลาที่ผมขี่มาจากกรุงเทพเนี่ย ยืนพื้นมาร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยเร่งแซงเร่งอะไรก็ค่อนข้างที่จะ happy แล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคือผมว่าในเรื่อง torque ความเร็วกลางเนี่ยในการขี่ขึ้นเขาหรือว่าจะเร่งแซงรถบรรทุกที่อยู่บนเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าหายห่วงนะครับความเร็วนี้คือเราไปเปรียบเทียบกับรถที่แบบว่าเขาทำออกมาเพื่อเขาเรียกอะไร top speed นะครับซึ่งจริงๆเราอาจจะใช้ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจกับเครื่องบล็อกนี้อยู่แล้วตั้งแต่รุ่นคลาสสิกสามร้อยห้าสิบและแล้วก็ Meteor นะครับ น้ำหนักของตัวรถนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับผมบอกแต่ด้วย balance ของเครื่องตัวนี้เนี่ยมันขี่สบายมาตั้งแต่ตัวคลาสสิกสามร้อยห้าสิบแล้วเรื่องการขี่ในเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการพลิกเข้าโค้งบนเขาที่ผมขี่มาในช่วงแรกนะครับก็ทำได้อย่างไม่น่าเป็นห่วงส่วนช่วงล่างของคันนี้นะ feeling นะผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเขาเซ็ตมาหนึบอ่าหนึบแข็งกว่าตัวคลาสสิกนะเพราะว่าเวลาขี่เข้าโค้งมาเนี่ยแต่ก็เวลาขี่เข้าโค้งมาเนี่ยก็รู้สึกให้อ่าเขาเรียกอะไรความมั่นใจดีนะครับส่วนคลาสสิกเนี่ยสามร้อยห้าสิบมันจะออกเป็นแนวย้วยๆนุ่มๆขี่ชิลๆในเมืองอะไรเงี้ยฮะส่วนนี้ก็จะเหมาะกับการเดินทางไกลมากกว่านะครับก็เป็นความ feeling ส่วนบุคคลนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมนะครับ อีกจุดขายหนึ่งของเจ้าคลาสสิกสามร้อยห้าสิบนะครับที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคามากๆเลยก็คือเขาให้เป็นดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็มี เอ บี เอส เป็น Dual Channel ทั้งหน้าหลังเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งแต่เป็นผู้เริ่มต้นในการขี่มอเตอร์ไซค์เลยละกันแล้วก็ ทั้งมือกลางแล้วก็มือแบบมือโปรนะเพราะว่า เอ บี เอส เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากๆในการใช้บนพื้นถนนจริงนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าเบรกเดิมๆที่ติดมากับ โรงงานเนี่ยออกมาใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีมากมันหนึบมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วจะเป็นยังไงแต่ รถออกใหม่ผมบอกเลยว่าเบรกหน้าทิ่มแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่องของท่านั่งนะครับ Hunter สามร้อยห้าสิบเนี่ยเขาออกแบบในเรื่องของแชสซีขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะสำหรับตัวเจ้า Hunter เลยนะครับก็ทำให้ระยะความสูงของเบาะเนี่ยมันเตี้ยมากนะครับซึ่งบอกเลยว่าเหมาะกับสรีระของคนไทยเราอย่างแน่นอนตรงกลางเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็น แบบผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำให้นั่งสบายมากจริงๆเนี่ยผมเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งไปปั่นจักรยานครับซึ่งตูดระบมมากแล้วก็มาต่อด้วยการนั่งเบาะนี้ทำให้แบบ เฮ้ยไม่ปวดตูดเลยอะ คือโอเคนั่งขี่มาประมาณแบบว่าเกือบสองร้อยกิโลนะครับก็ ยังไม่เมื่อยนะครับดีมากเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยอ่ะ มันเป็นเบาะอ่าเป็นพนักแต่งนะครับเป็นของแต่งของทางค่ายทางศูนย์เขานะครับก็ใครสนใจ อยากจะติดเพิ่มก็เหมาะสำหรับสายซ้อนนะครับเหมือนเดิมครับคนที่จะอนุญาตให้เราซื้อรถก็ต้องเป็นสายซ้อนถูกไหมฮะอ่าเราก็มีเบาะพนักพิงเหมาะสำหรับการเดินทางไกลซึ่งด้านหลังที่เป็นพนักพิงเนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยนั่งนะครับเพราะว่าไม่รู้จะให้ใครขี่ให้นะครับซึ่งเป็นของแต่งนะจริงๆมาจากโรงงานเดิมๆก็จะไม่มีนะครับก็ลองนั่งพิงดู มันก็เป็นการล่วงแล้วกัน <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสบายหรือเปล่านะครับก็ใส่ซ้อนครับถ้าติดแล้วยังไงก็ ลองมารีวิวให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับจริงๆก็ไม่น่าต่างกับเจ้า Meteor มากครับที่มีเบาะท้ายนะครับไฟเป็นแบบเป็นหลอดไม่ใช่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับก็เป็นทรงคลาสสิกก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรมากส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแยกออกมานะครับรุ่นที่ผมเอามาเนี่ยเป็น Royal Enfield Hunter สามร้อยห้าสิบอ่าเป็นตัว Dapper นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะจะไม่มีตัว Tripper ซึ่งที่เป็นอ่าตัวแผนที่นำทางนะครับซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยบางทีมันก็ยังไม่จำเป็นนะครับก็สำหรับใครที่อยากประหยัดงบเนี่ยก็ ดูเป็นเรื่องที่เป็นตัว Dapper ก็ได้ ตัว Dapper นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคือเขาแต่งมาจากศูนย์นะครับ มีตัว crash bar แล้วก็เป็นกล่องท้ายสัมภาระท้ายนะครับ โคตรเท่นะครับ ใส่มานี่ผมก็ใส่กล้องใส่อุปกรณ์กล้องอะไรต่างๆ เสื้อกันฝนก็ไว้ในนี้ได้เลย ซึ่งในส่วนของราคาเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆเข้าไปถามทางศูนย์แล้วกัน เพราะว่าแต่ละศูนย์เนี่ยเขาก็จะจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเหมาะกับสายเดินทางมากๆ ทาง crash bar นะครับ แล้วก็กล่องท้ายแล้วก็รวมถึงพนักพิงท้ายด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวคลาสสิกสามร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆก็ผมแนะนำว่าจริงๆท่านั่งอะไรเนี่ยมันแตกต่างกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งแบบว่าค่อนข้างที่จะเบาะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบซิ่งๆนิดนึงนะครับ ก็ใครชอบที่แบบว่าสายแบบว่าท่าขี่แบบว่าซิ่งๆหน่อยก็เป็นตัว Hunter นะครับหรือว่าใครอยากขี่หล่อๆภายในเมืองอะไรเงี้ยเป็นตัวคลาสสิกสามร้อยห้าสิบก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้หมาเห่าไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเปล่า มันทะเลาะกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเสียงเข้าก็ขออภัยนะฮะผมพยายามหยุดหลายรอบแล้ว นะครับ ก็ ลาไปกับเจ้า Hunter สามร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆมีคำถามอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย แล้วก็ใครมีอะไรอยากจะแชร์เกี่ยวกับเจ้า Royal Enfield นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Classic สามร้อยห้าสิบ Meteor สามร้อยห้าสิบ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ niner ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมเอารถรุ่นไหนมา review นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ